ต่อไปนะครับพวกเราจะใช้เครื่องเจาะอันนี้นะครับผมโอ้ทุกคนเนี่ยเดาได้ไหมครับตอนนี้โจกุเนี่ยจุด NG 3ที่นะครับผมทุกคนมาเดากันว่าจุดไหน NG นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับจุดแรกก็คือ
หมวกครับ
จุดที่สองก็คือ
แว่นตาครับ
จุดที่สามก็คือ
ถุงมือครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมถึง NG นะครับทุกคนไปดูกันเลยจ้าสไตล์นี้โอเคแล้วนะครับใส่หมวกแล้วใส่แว่นแล้วแล้วก็อันนี้ถุงมือนะครับไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้ใช่ไหมอันนี้ก็อะไร
ใส่แว่น ไม่ คือถุงมือหนังครับไว้ใช้สำหรับเครื่องเจาะโดยเฉพาะครับในขณะที่เครื่องกำลังหมุนอย่างนี้นะครับเราไม่ควรที่จะเอามือเข้าไปใกล้เพราะถุงมือแบบนี้ อาจจะถูกเครื่องดูดเข้าไปได้ ของสองสิ่งนี้ เป็นของที่ไม่เกี่ยวข้องกับ งานที่เราจะทำนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเริ่มงานก็ควรเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเครื่องกำลังทำงานอย่างนี้นะครับเราไม่ควรที่จะเอามือไปใกล้หรือไปหยิบชิ้นงานออก ก่อนจะหยิบชิ้นงานออก ควรดับเครื่องก่อน แล้วสามารถถอดชิ้นงานได้อย่างปลอดภัย ครับเวลาเจาะนะครับต้องสำคัญคือต้องมีแว่น ถ้าไม่มีแว่นจะมีเศษ พวกนี้กระเด็นเข้าตาได้ครับแล้วอีกอย่างเวลาเจาะจะมีเสียงที่ดังมาก เพราะฉะนั้น ที่อุดหูก็สำคัญเหมือนกันครับเวลาทำงานนะครับ ควรจะใส่เป็นรองเท้านิรภัย แบบนี้ เพราะว่าในโรงงาน มีของหนักแบบนี้มากมาย ถ้าเกิดร่วงโดนเท้าอาจจะทำให้บาดเจ็บได้ เพราะฉะนั้นถ้าใส่เป็นรองเท้านิรภัยแบบนี้ ปลอดภัยครับ เป็นรองเท้านิรภัย อันนี้ NG นะครับ